สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเปิ้ลในช่อง T Style Me ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาสอนกับ Facebook เหมือนเดิมนะคะ เปิ้ลจะสอนในเรื่องของการปิดรายชื่อเพื่อนใน Facebook นะคะ หลายคนนะคะ เวลาเพื่อนมาส่องเฟซเรานะคะ ก็ไม่อยากให้ใครนะคะรู้ว่าเรานะคะมีเพื่อนเป็นใครบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ เปิ้ลก็จะสอนวิธีการปิดรายชื่อเพื่อนค่ะ จะทำยังไงจะง่ายขนาดไหน มาเรียนดูกับเปิ้ลกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะ ไปกันเลย ก็ให้เปิดมือถือขึ้นมาเลยค่ะ เปิดมาเลยนะคะ เปิดมาเลยนะ แล้วก็ให้กดไปที่ Facebook ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากกดไปที่ Facebook แล้วนะคะ โอเคค่ะ ให้กดไปที่ขีดสามขีดนี่นะคะ ตรงนี้นะ กดตามเปิ้ลนะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ มันจะขึ้นว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้กดเข้าไป แล้วก็กดอันนี้เลยนะคะ การตั้งค่า หลังกดไปแล้วนะคะ ให้เลื่อนขึ้นไปนะคะ มันจะขึ้นว่า วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณนะคะ ให้กดตรงนี้เข้าไปเลย แล้วก็ให้เลือกอันที่สองนะคะ ใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้เพื่อนเห็นนะคะ เราก็ให้ติ๊กตรงเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ติ๊กว่าเฉพาะฉันนะคะ โอเคค่ะ พอติ๊กเสร็จแล้วเฉพาะฉันนะคะ ก็กดกลับนะคะ คือกดออกได้เลยค่ะ มันก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เวลาที่เพื่อนเรานะคะมาส่องดูว่าเรามีเพื่อนเป็นใครบ้างเป็นใครบ้างเนี่ย เพื่อนเราก็จะไม่เห็นนะคะ ก็จะเห็นเฉพาะเรา คือเปิ้ลนะคะ เปิดเป็นเฉพาะฉัน ก็จะเห็นแค่เปิ้ลนะคะ ถ้าเพื่อนเรามาส่องดูก็จะไม่เห็นรายชื่อเพื่อนนะคะ จะเห็นแค่เปิ้ลคนเดียวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดู ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ อยากให้เปิ้ลสอนอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลนะคะจะทำคลิปสอนให้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าใครนะคะที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย